สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับปายอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาเล่น UMP ทั้งตาครับ ใช้ปืนพกไปก่อนละกัน วันนี้จะมาเล่น UMP นะครับ UMP ทั้งตา จะใช้ปืนพกไปก่อนละกัน ยังไงได้ตังค์มี50 บาทอะ ก็เคี้ยวเคี้ยวไป เออ เงียบกันไปแล้วนะ เอาตายเลย แรงนะแรงนะแรงนะ แรงนะ UMP หรือเปล่า ออกไปเลย เราจะเล่น UMP กันนะครับ ทั้งตาเลย เราจะเล่น UMP ทั้งตาจริงๆ สกินเท่ สุดหล่อเท่จริงๆ นี่สุดหล่อเท่จริงๆ เปิดกล่องเดียวก็ได้ UMP เนี่ย สกินเนี่ย เปิดกล่องเดียวก็ได้เลย ยิงอะไร ฮะ แม่งเล่นไหล ไหลอะไร อะไรครับ พันยา จังหวะนี้ พริบตาเดียว มาดิ ฮันแน่ ออกมาดิ รอมึงอยู่นะ บ้านมีกระสุนเยอะ มึงมากูเจาะ UMP จะแข่งกับพี่เหรอไอ้น้อง คิดไปก่อนพันปีนะ ว่าใครโนหนึ่ง UMP อ่ะ ไอ้น้องจะวัดกับพี่อ่ะ UMP อ่ะ คุณต้องมีไหวพริบที่ดี UMP อ่ะ คุณจะวัดกับผมไม่ได้ เอ้ยลืมบอกไปคลิปนี้ ขี้เกียจใส่ intro ขี้เกียจตัดต่อด้วย แต่กูต้องตัดวะ เพื่ออาชีพของกู มา กลับมาต่อกันใน UMP ขอมีปืนพกมาเกี่ยวด้วยละกัน เอาไว้ถือเล่นในอย่างเงี้ยไม่ได้ยิงคนหรอก อันแน่ เล่นนะเราเล่นลิ้นนะ เล่นลิ้นนะเราอะ หัวแตกไปดิ อ้าวแตกนะ อ้าวดูข้างหิน เล่นลิ้นเราอะเราเล่นลิ้นเหรอ เล่นลิ้นหรือเปล่า เล่นลิ้นหรือเปล่า ไอ้น้องเล่นลิ้นอะ ไอ้น้องอย่าเล่นลิ้นกับพี่พี่ไม่ชอบ โอ๊ย โอ้โหแม่เฮ้ย ไม่ใช้ระเบิดว่ะ โอ้ สันดาน เนี่ยแรงนะท่านผู้ชมแรงนะ แรงนะ ตัวตึงด้วยตัวตึงของพนมเปญ อีกดาวอีกสองดาวจะขึ้นไดสองแล้ว อีกสองดาวละกันจะขึ้นไดสองนี้ เนี่ยเล่นระเบิดอีกแกโอ้ เฮ้ยอะไรกันครับ เล่นระเบิดตลอดอะไรกันครับเฮ้ย เหี้ย เอ้ยดูทำตัวดิ โอ้ดู ศัตรูทำตัว ไปแล้ว หนีตั้งหลักที่เฉยไม่ได้หนีจริงหรอก เก็บหนึ่ง โอ๊ย ไอ้เหี้ยไอ้กูชุบเพื่อนก่อนก็ได้ ไอ้หน้าตูด โอ้โห เฮ้ย เย้เพื่อนเล่นสองควงเย้ ภารกิจของเรา คือเล่น UMP ให้จบตา ทั้งตาง่าย แน่ มีอ้อมมาซะด้วย อ๋อแน่ หลังต้นไม้เด็ดจ๊ะ เราดูหลังต้นไม้เหรอ โอ้ไอ้เหี้ยเหี้ยชุบหน่อยพลเสบียงชุบหน่อย ไอ้เหี้ย แม่เอ้ยหลอยเปล่า หลอยหรือเปล่าเรา หลอยหรือเปล่า เราหลอยหรือเปล่า อ๋อเครื่องกระตุกชิบหาย เหี้ย frame rate ไม่ดี frame rate มันก็คือคอมไอ้สัส เฮ้ยกลางมาเรียเย็ด เฮ้ยกูขอ เอ้ยลูกซองควงเราจะไม่เล่น EP นะเราจะไม่เล่นลูกซองควง เข้าใจ ลูกซองควงทิ้งไปเลยจ้า UMP ใครดักได้ลูกซองควงหยิบไปเลย โอ๊ยทิ้งกระสุนอีกโอ่ง ชิบหาย ไอ้เหี้ยแปลงเป็นต้นหญ้าอีกโอ้โหเจริญ เจริญกูบอกเลยเจริญ ไอ้สัตว์ มันขึ้นมาหนึ่งตัว เราดักเลยเราดักเลย รอ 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 รอเลย รอเลย ไอ้ชิบหาย ชิบหายกูเกือบตายไอ้เหี้ยเลือดเหลือ5โอ้ชิบหาย แม่งเล่นระเบิดขี้โกงชิบหาย โอ้เล่นระเบิด แทนอแทนอ อะไรอะไรอย่ามาโชว์ช่ำแถวนี้ อย่ามาโชว์ช่ำแถวนี้ ทำไมคุณทำไม ทำไมผมเคยเห็นฟิชนอลเปล่า โอ้ยมันเจ็บแล้วเจ็บหนักแล้ว ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บหนักเลย เพื่อนเข้ามาตรงนี้หน่อยมันเจ็บหนักแล้ว กูลืมไปกูไม่ได้ <coughs> กูลืมไปกูไม่ได้เปิดใหม่นี่หว่าจริงว่ะ สวยระเบิดชัดหน้า